วันนี้ไบร์ทอยู่กับ realme M1 Sonic Electric Toothbrush นะครับหรือถ้าเรียกง่ายนะครับก็คือเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้านะซึ่งวันนี้ผมจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันครับว่าเจ้าแปรงตัวนี้เมื่อใช้งานแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะมันเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่สมควรมีไว้ติดบ้านหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมท่านเช่นเคยนะครับผมผม Brighttotech เหมือนเดิมนะครับสำหรับ realme M1 ตัวนี้นะเปิดมาที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้านะครับที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการแปรงฟันของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับโดยก่อนที่ผมจะไปรีวิวกันอย่างละเอียดเดี๋ยวผมมาสรุปคร่าวๆให้ทุกคนได้รับฟังกันแบบเร็วๆกันก่อนสำหรับคนที่สนใจเจ้าแปรงตัวนี้นะครับ สำหรับเจ้า realme M1 ตัวนี้ครับก็คือเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้าแต่ว่ามันแตกต่างจากแปรงสีฟันไฟฟ้าทั่วไปธรรมดาตรงที่มันใช้คลื่น Ultrasonic นะครับในการสั่นสะเทือนคือใช้แรงสั่นสะเทือนนะครับในการขยับตัวขนแปรงในการทำความสะอาดปากของเรานั่นเองนะครับซึ่งจะต่างจากแปรงสีฟันมอเตอร์ไฟฟ้าสมัยก่อนๆนะที่ใช้มอเตอร์ในการหมุนตัวขนแปรงนั่นเองนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการใช้งานมาสองเดือนเต็มผมก็ต้องบอกตรงๆเลยนะว่าผมค่อนข้างที่จะประทับใจแล้วก็ชอบเจ้าแปรงสีฟันตัวนี้มากๆนะตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยแปรงสีฟันไฟฟ้ามันจะแบบโอเคหรือเปล่ามันจะ work ไหมนะเพราะว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยแปรงสีฟันไฟฟ้าเท่าที่ผมได้ใช้งานมามันก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างอะไรจากแปรงสีฟันปกติแล้วรู้สึกว่าเราแปรงเองสะอาดกว่านะครับแต่พอผมได้มาใช้เจ้า realme M1 ตัวนี้แล้วบอกก่อนเลยว่าผมประทับใจมากๆนะมันเหมือนเป็นเครื่องทุ่นแรงเรานะไม่ต้องใช้แรงเยอะในการแปรงฟันแล้วก็เราสามารถแปรงฟันเบาๆแต่ว่ามันสามารถสะอาดขึ้นได้กว่าที่เราแปรงปกติทั่วไปได้มากทำให้ทุกวันนี้เนี่ยผมแทบจะใช้เจ้า realme M1 ตัวนี้เป็นแปรงสีฟันหลักในบ้านแล้วนะครับโดยผมสรุปให้สั้นๆง่ายๆเลยนะครับว่าเจ้า realme M1 ตัวนี้กับราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ผมอยากให้ทุกคนมีติดบ้านไว้นะครับเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการแปรงฟันของคุณได้อย่างมากเลยนะครับตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยมันจำเป็นจะต้องมีแปรงสีฟันไฟฟ้าอยู่ในบ้านหรือเปล่านะครับแต่พอผมได้ใช้แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วสำหรับผมนะตอนนี้นะครับส่วนรายละเอียดเบื้องลึกของเจ้า realme M1 ตัวนี้จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวกันต่อได้เลยแบบละเอียดนะครับ สำหรับกล่องเมื่อเปิดมานะก็จะเจอกับตัวด้ามแปรงตรงนี้เลยนะครับวางอยู่ในกล่องนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมียางนะครับปิดไว้ให้ตรงนี้นะเมื่อเรายังไม่ได้ใช้งานนะครับเมื่อเปิดมามันก็จะเป็นแท่งเหล็กแบบนี้นะครับซึ่งแท่งเหล็กตัวนี้เป็นคีย์สำคัญนะที่มันจะใช้ทำการส่งคลื่น Ultrasonic นะครับไปทำการสั่นสะเทือนให้แปรงของเราขยับนั่นเองนะครับเมื่อเปิดมาก็จะเจอกับสองกล่องตรงนี้นะเมื่อเราแกะมาเนี่ยก็จะเจอกับตัวแท่นชาร์จนั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้า realme M1 ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับการชาร์จแบบ wireless charge นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าด้ามแปรงของเราแบตหมดตรงนี้ครับตัวนี้จะเป็นพื้นที่นะครับสำหรับทำการชาร์จนั่นเองนะครับโดยตัวนี้ใช้เทคโนโลยีตัว wireless charge นะครับเราสามารถทำการวางตัวด้ามแปรงตรงนี้ลงไปในแท่นชาร์จตรงนี้ได้เลยนะก็จะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับดูหัวสำหรับทำการชาร์จตรงนี้จะเป็นหัว ยู เอส บี Type A สามารถไปทำการเสียบอะแดปเตอร์ได้เลยซึ่งตรงนี้ไม่มีอะแดปเตอร์แถมให้ในกล่องก็ต้องไปทำการหาอะแดปเตอร์แยกกันเองนะครับซึ่งอะแดปเตอร์ ยู เอส บี Type A ชาร์จธรรมดาแบบนี้ก็สามารถหาในท้องตลาดได้ง่ายนะไม่กี่บาทนะครับโดยในกล่องที่สองตัวนี้ครับก็จะมีการแถมคู่มือในการใช้งานมาให้นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวด้ามแปรงนะครับซึ่งตรงนี้จะมีมาให้กันสองแบบนะก็คือแบบ Sensitive แล้วก็แบบ Regular นะครับซึ่งแบบ Regular เนี่ยคือแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับขนแปรงก็จะมีความแข็งอยู่ที่ระดับปกตินะครับมาตรฐานแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการนะครับความนุ่มของตัวแปรงที่มากขึ้นนะขนแปรงที่มันนุ่มกว่าเดิมเนี่ยก็ใช้แบบ Sensitive ที่เขาแถมมาให้ได้นะครับซึ่งตรงนี้ผมทำการแกะใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับและตัวหัวแปรงตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้แบบ Regular เนี่ยเขาจะมีการแจ้งเตือนเมื่อ ถึงอายุการใช้งานแล้วนะครับซึ่งอายุการใช้งานนะของตัวหัวแปรงตัวนี้ก็ปกติอยู่ที่ประมาณสามเดือนก็ควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับตรงนี้เขามีมาให้สองอันถ้าเกิดว่าเราใช้หมดแล้วนะครับเราสามารถไปทำการซื้อเพิ่มเติมได้นะครับทาง realme ในช็อปใน Lazada เนี่ยเขาก็มีขายเพิ่มเติมสำหรับตัวหัวแปรงตรงนี้นะครับและตัวหัวแปรงของเขานะครับก็มีการแถมนะตัวพลาสติกครอบมาให้แบบนี้ด้วยอันนี้ถือถือว่าดีมากๆนะครับก็ช่วยกันนะครับพวกฝุ่นหรือว่าพวกสิ่งสกปรกต่างๆที่จะมาลงบนขนแปรงของเรานั่นเองนะครับสำหรับอุปกรณ์ในกล่องที่แถมให้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของตัวสเปคของเจ้า realme M1 ตัวนี้กันบ้างนะครับสำหรับเจ้า realme M1 Sonic Electric Toothbrush ตัวนี้นะมาพร้อมกับมอเตอร์ Sonic ไฟฟ้านะความถี่เนี่ยสูงถึง สามหมื่นสี่พัน ครั้งต่อนาทีเลยนะครับแล้วก็เลือกใช้ตัวขนแปรงนะจาก Dupont นะครับที่สามารถทำการกำจัดแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่ของเจ้า realme M1 ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง เก้าสิบ วันนะครับแล้วก็ใช้เวลาชาร์จนะจากศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้า ชั่วโมงด้วยกันนะครับซึ่งสำหรับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า Sonic นะของเจ้า realme M1 ตัวนี้ครับเวลาทำงานเนี่ยก็จะมีความดังอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เดซิเบลนะครับซึ่งถือว่าเป็นความดังที่ไม่ได้รบกวนหูเราจนเกินไปนั่นเองนะครับก็สามารถใช้งานได้ไม่รู้สึกรำคาญหูนะครับสำหรับตัวหัวแปรงที่ให้มาเนี่ยมีความบางเพียงแค่ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับแล้วก็วัสดุทั้งหมดนะครับเป็นพลาสติกนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการลดความรู้สึกแปลกปลอมในช่องปากนะครับแล้วก็ลดในเรื่องของการเกิดอาการบาดเจ็บในช่องปากได้นั่นเองนะครับแล้วความพิเศษนะของตัวหัวแปรงตรงนี้ของเขานะครับก็คือตัวขนแปรงที่เขาเลือกใช้เนี่ยเขาได้ทำการร่วมมือนะครับกับทาง Dupont นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับในเรื่องของการกำจัดแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ขนแปรงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความพรีเมียมพอสมควรนะครับโดยวิธีการใช้งานนะครับก็เพียงแค่นำตัวหัวแปรงตรงนี้นะครับเสียบกับแท่งเหล็กตรงนี้ที่เขามีมาให้นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีตัวพลาสติกนะครับหุ้มตัวหัวแปรงมาให้เราก็ถอดออกแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับโดยสำหรับแปรงสีฟันแบบนี้หลายคนก็จะกังวลนะพอมันเป็นไฟฟ้าแล้วนะในเรื่องของการโดนน้ำจะเป็นยังไงบ้างนะครับเจ้า realme M1 ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวมาตรฐาน ไอ พี Rating นะครับที่ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับก็สามารถนะที่จะทำการล้างทำความสะอาดนะครับด้วยน้ำได้สบายๆเลยก็คือกันน้ำได้ในระดับหนึ่งเลยครับไม่มีปัญหาในการใช้งานแน่นอนครับแล้วตัว realme M1 ตัวนี้เขาก็รับประกันนะครับยาวนานถึง หนึ่ง ปีด้วยกันในการใช้งานนะครับโดยสำหรับเจ้า realme M1 ตัวนี้มาด้วยกันสองสีนะครับก็คือสีน้ำเงินตัวนี้แล้วก็สีขาวนั่นเองสามารถเลือกซื้อได้นะครับโดยถ้าเกิดว่าเป็นตัวปกติแบบนี้นะที่มาพร้อมกับขนแปรงสองแบบในกล่องมาให้เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับและเขาก็จะมีอีกเซตหนึ่งนะครับที่เพิ่มในส่วนของตัวหัวแปรง sensitive นะครับอีกหนึ่งชิ้นด้วยกันนะครับรวมทั้งหมดในกล่องเป็นสามชิ้นเนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับโดยสำหรับโหมดในการทำงานนะครับของเจ้า realme M1 ตัวนี้ก็จะมาพร้อมด้วยกันสี่โหมดนะครับก็คืออย่างแรกโหมด Soft นะครับ Clean นะครับโหมด White แล้วก็โหมด Polish นะครับซึ่งทั้งสี่โหมดตัวนี้ก็จะมีหลักการทำงานที่แตกต่างกันไปนะครับโดยสำหรับโหมดแรกนะครับที่เป็นโหมด Soft ก็เป็นในส่วนของตัวโหมดนะครับที่ทำงานแบบเบาที่สุดนั่นเองก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบในเรื่องของการสั่นสะเทือนที่แรงเกินไปนั่นเองเหมาะสำหรับคนที่แบบมีอาการบาดเจ็บในช่องปากหรือว่าเหงือกค่อนข้างที่จะ sensitive ง่ายเนี่ยก็ใช้โหมด Soft นะมันก็จะมีแรงสั่นสะเทือนที่กำลังดีสามารถแปรงได้โดยที่ไม่มีอาการบาดเจ็บในช่องปากนั่นเองนะครับส่วนโหมดมาตรฐานนะที่คนทั่วไปใช้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นโหมด Clean นะครับก็คือเป็นโหมดในการทำความสะอาดแบบปกติที่สุดนะครับที่มีความสั่นสะเทือนเนี่ยแบบมาตรฐานของคนทั่วไปใช้นะครับก็จะสามารถทำความสะอาดทั่วไปได้ สบายๆเลยนะสำหรับโหมด clean นี้ก็เป็นโหมดที่ผมได้ทำงานใช้งานบ่อยที่สุดนะครับต่อมานะครับโหมด wipe โหมด wipe เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่ใช้แรงสั่นสะเทือนเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็มีการปรับคลื่นในส่วนการสั่นสะเทือนนะครับและสุดท้ายนะโหมด polish นะครับสำหรับโหมดนี้นะครับตัวแปรงเนี่ยจะทำการปรับนะครับคลื่นความถี่ในการสั่นสะเทือนของตัวแปรงที่ต่างออกไปนะครับซึ่งคลื่นตรงนี้ที่เขาปรับไปเดี๋ยวจะทำให้เหมาะสมกับตัวขนแปรงจะทำให้ตัวขนแปรงของเราเนี่ยขยับซ้ายขวาแบบเร็วๆนั่นเองนะตัวโหมด polish ตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของการปัดนะครับตัวสิ่งสกปรกต่างๆในซี่ฟันของเราออกไปนั่นเองนะครับแล้วด้านล่างตัวนี้ครับจะเป็นก้อนแบตเตอรี่นะสำหรับแสดงสถานะแบตเตอรี่ของแปรงของเราว่าเหลือเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้เมื่อเราทำการเปิดเครื่องเนี่ยก็จะมีไฟ แอล อี ดี แสดงขึ้นมานะครับอันนี้ก็ต้องบอกตามตรงเลยนะว่าข้อเสียเนี่ยแทบจะไม่มีเลยคือชอบมากๆชอบจริงๆสำหรับแปรงตัวนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบนิดเดียวมันก็น่าจะ perfect แล้วก็คือในเรื่องของตัวแท่นชาร์จนั่นเองครับคือจริงๆแท่นชาร์จของเขาเนี่ยทำมาดีแล้วนะก็คือเป็นแท่นชาร์จวางแบบนี้ก็สามารถวางแปรงลงไปได้สบายๆเลยนะครับแต่ผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าทาง realme เนี่ยปรับปรุงตัวแท่นชาร์จอีกนิดนะครับให้ใช้เป็นระบบให้แบบมีแม่เหล็กเข้ามาช่วยนะครับระหว่างตัวด้ามแปรงกับตัวแท่นชาร์จให้แบบวางลงไปแล้วมันดูดนะครับมันก็จะรู้สึกมั่นคงแล้วก็ดีกว่านี้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เป็นแบบข้อเสียแบบเล็กๆน้อยๆจริงๆนะครับคือแบบไม่ต้องแก้ไขก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าทาง realme เนี่ยทำรุ่นต่อไปผมก็อยากให้ทาง realme เนี่ยเพิ่มในส่วนของตัวแม่เหล็กนะครับตรงแท่นชาร์จเข้ามานะครับเพื่อที่จะช่วยนะเวลาที่เราวางด้ามแปรงตรงนี้ลงไปแล้วมันมั่นคงกว่าเดิมนั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปคร่าวๆไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกด Subscribe เพื่อทำการติดตามผมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดข่าวสารในหน้าทีต่างๆอย่าลืมกดไลค์กด follow กด see first page Facebook Brighttotech กันด้วยนะครับผมก็ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปรีวิวต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ